เกมวันนี้เราค่อนข้างติดขัดนิดหน่อยค่ะอาจจะเพราะว่าเรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ยแล้วก็ บวกกับเขาก็มาดีด้วยค่ะวันนี้
เสียความมั่นใจไปไหมเรา
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่มันทำให้แบบวันวันนี้เขาเขาดีด้วยแล้วก็ทำให้เราแบบเล่นยากเขาเน้นเกมเสิร์ฟกับเราเยอะมากเลยครับแล้วก็แบบพอเรา วันแรกเราแบบว่าเป๋ๆอะไรเงี้ยมันมันทำให้การลุกผสมของเรามันค่อนข้างที่จะแบบยากอะค่ะ ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ก็ยัง เรายังแข่งไม่ไม่จบนะคะก็เชียร์ต่อนะคะเดี๋ยวนัดหน้าเจอเกาหลีค่ะก็จะสู้เต็มที่เลย
ก็รู้สึกว่าแบบทีมค่อนข้างที่จะตื่นตัวน้อยไป แล้วก็รักษาระดับการตื่นตัวค่อนข้างที่จะสวิงแบบสวิงเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็ตัวสูงด้วยแล้วเขาก็เหมือนกับบล็อกดี พอบล็อกดีโซนรับเขาก็ดี พอเราบล็อกเหลือเดี่ยวก็จริงเราหลอกเราทำก็จริงแต่ว่า พอตีหลุดไปปุ๊บโดนโซนเขาหมดหมดเลย แล้วพอเขาโต้กลับมาด้วยความที่เขาแบบพยายามยืดตี over เราอ่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะเข้าโซนไม่ทัน แล้วก็อีกอย่างก็คือพอตีมาปุ๊บลงสนามหมดเลย ไม่ได้ลงตัวคนรับเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากบอกอะไรถึงแฟนๆติดตามกันต่อ
ก็อยากให้แฟนๆติดตามต่อนะคะ เพราะว่านี่คือแมตช์ที่สามนะคะ อยากให้ทุกคนติดตามและเชียร์พวกเราส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ แล้วก็พวกเราก็จะทำเต็มที่ทุกสนามทุกเกมค่ะ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาแข็งแกร่งจริงในเรื่องของการเกมที่เขาวางมานะครับ รวมถึงเรื่องของการทำของเราเนี่ยทำแล้วไม่สามารถสำเร็จได้ แล้วเขาโต้กลับมาเนี่ยเราเอาไม่อยู่นะครับในเรื่องของ การเล่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเขาทำการเสิร์ฟได้ดีมากนะครับ ในสองเซตแรกนี่เราแทบลำบากมากในเรื่องของการรับเสิร์ฟแล้วก็เข้าทำนะครับ ก็ต้องเตรียมเตรียมเล่นกับเกาหลีให้ให้ดีขึ้นนะครับนะครับ ก็เรื่องของพอดีเราจะได้กลับมาปรับปรุงแก้ไขด้วย เพราะว่าอย่าง สภาพร่างกายเนี่ยผมว่า ต้องพยายามรักษาไว้ให้ได้นะครับ ความความแข็งแรงของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะควบคุมแล้วก็ทำให้ดีครับผม